สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามารต่างๆ ที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเรียน IELTS ผมนะครับ add ไลน์ทักมาเลยลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ มาวันนี้ skill ละ990 บาทเท่านั้น มาวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของถ้ามึงอายุ 13-20 อยู่ในช่วงมัธยมอยู่ในช่วง high school อยู่ในช่วงมหาลัยนะครับต้นมหาลัย มีอะไรบ้างที่จะต้อง consider นะสิ่งที่กูทำมาเนี่ยมีอะไรบ้างตอนนั้นที่กูทำมามีอะไรบ้างที่ดี มีอะไรบ้างที่ไม่ดีนะครับมีอะไรที่อยากจะกลับไปทำให้ดีกว่านี้นะครับ มีอยู่ 3 อย่างใหญ่ๆ ที่วันนี้ผมจะมาพูดนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่เด็กอายุ 13-20 ควรจะทำและควรจะมีนะจากประสบการณ์ของกูนะครับเน้นย้ำว่าจากประสบการณ์ของกูนะจ๊ะที่กูทำมานะโอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเฮ้ยเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 1. เลิกแคร์ คนรอบตัวเลิกแคร์เพื่อนเลิกแคร์คนอื่น ไม่ต้องไปคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรานะครับ แม่งสำคัญจริงๆหลายคนบอกเฮียแต่ถ้าเราไม่แคร์เขาเขาจะเป็นเพื่อนเราไหมไม่จริงนะครับถ้าเราไม่แคร์เขาเขาก็จะเป็นเพื่อนเราอยู่ดีนะครับไม่แคร์นี่ไม่ใช่หมายถึงแบบโหไปกินข้าวไม่ออกตังค์เพราะกูไม่แคร์นะครับไปกินข้าวกับเพื่อนมึงไม่ออกตังค์อะไรอย่างนี้หรือว่ามึงให้เพื่อนมึงเอาเปรียบเพื่อนไม่ใช่นะครับคนละเรื่องกันไม่แคร์คืออะไรไม่แคร์ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามึงอยากจะขายของ นะครับมึงขายไปเลยมึงไม่ต้องอายนะครับหลายคนเนี่ย วัยรุ่นทุกคนนะไม่ได้ทุกคนหรอกแม่งส่วนใหญ่เฮี้ยๆส่วนใหญ่แม่งจะอายเว้ยมันจะอายทำกินว่าแบบโหกูจะมานั่งขายอะไรอะเดี๋ยวมึงขายเครื่องปากกาขายปากกาแม่ง กำไรแค่10 บาทโอ้โหเพื่อนกูจะมองกูยังไงวะมันจะมองเราจนหรือเปล่านะครับต้องไปซื้อเข็มขัดหลุยนะครับมาใส่ ทั้งที่ไม่มีเงินนะเพราะอยากให้เพื่อนได้ยอมรับนะครับต้องไปซื้อของปลอมด้วยบางคนเนี่ยนะต้องไปซื้อเสื้อแบรนด์เนมนะครับต้องไป หาอะไรมาโปะนะให้เพื่อนยอมรับต้องแอบต้องแบบโม้ว่ากูรวยว่างั้นเถอะซึ่งแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเพื่อนไม่ได้คบมึงที่มึงรวยกูบอกให้นะครับนี่สำคัญมากๆมึงเลิกไปแคร์ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับมึงเขาเลิกไปแคร์ว่าเขาจะดูมึงรวยหรือมึงจนนะครับ เพื่อนจะคบมึงไม่ได้อยู่ที่รวยหรือจนมันอยู่ที่นิสัยของพวกมึงนะคนรวยเหี้ยๆมึงไม่คบหรอกสัตว์โอเค เลิกไปแคร์นะครับ สำคัญนะสอง <coughs> พอเราเลิกแคร์แล้วเนี่ย ให้เราลองทำอะไรหลายๆอย่างนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะลองทำอะไรหลายๆอย่างคือตอนเด็กๆอ่ะมันไม่ผิดที่จะทำอะไรก็ตามนะครับผมเนี่ยกูโทษทีกูทำ YouTube ถ้าเกิดว่ากูอายุ40มาทำ YouTube นะครับ <laughs> มันจะต่างกับตอนที่กูอายุ 20 มาทำ YouTube ถูกไหมนะเพราะ20มึงยังเด็กมึงยังใช้ความเด็กของมึงเนี่ย เป็นอาวุธที่จะทำเหี้ยอะไรก็ได้นะมึงจะพูดจาอะไรก็ได้มึงจะพูดอะไรมึงจะอยากทำอะไรมึงทำไปเลยนะครับ มึงไม่ต้องไปแคร์ว่าคนอื่นจะรู้สึกไงกับมึงมึงไม่ต้องไปแคร์ว่าเขาจะคิดว่ามึงจนหรือเขาจะคิดว่ามึงแบบ มึงพูดจาหยาบคาย ไม่ต้องไปกลัวเขาจัดมึงนะครับแล้วมึงทำไปเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับอยากขายของมึงขายไปเลยนะอยากไปเล่นดนตรีลง YouTube เล่นร้องเพลงมึงทำไปเลยไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปเขินว่าคนอื่นแม่งจะจัดกูเสียงเหี้ย อยากดังให้อะไรมึงทำไปเลยมึงไม่ต้องไปแคร์เขาโอเคนะไม่ต้องไปแคร์แล้วมึงลองทำหลายๆอย่างนะมันเป็นช่วงเวลาที่ต้อง explore นะครับว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ถ้ากูไม่เริ่มทำ YouTube กูก็คงไม่รู้ว่ากูชอบพูดชอบขาย เห็นไหมไม่ถ้ากูไม่เริ่มทำ YouTube กูก็ไม่รู้ว่ากูจะชอบแบบชอบมาคุยกับพวกมึงเนี่ย โอเค แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่ากูพูดเก่งนะครับไม่รู้ว่ากูเนี่ยมีความสามารถในการอธิบายให้เข้าใจให้ละเอียดนะ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับลองทำหลายๆอย่าง สุดท้ายนะ คือความสำคัญที่สุดเลยคืออดทน ทำทั้งๆที่มันไม่เห็นผลนะเด็กรุ่นใหม่ครับ13ถึง20นะที่ผมคุยมาที่กูสอนมาเนี่ยนะบางคนเนี่ยอ่านหนังสือแป๊บเดียวแม่งอยากจะบอกว่าอยากได้ A star อยากได้ top มึงไม่มีทางเว้ยมึงอดทนนะเว้ยมึงอดทนทำอะไรที่มันไม่เห็นผลนานๆนานๆนานๆมันถึงจะได้ผลนะไม่ใช่แค่เรื่องอ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือเป็นเรื่องหนึ่งถ้าเกิดว่ามึงถึงปุ๊บมึงอ่านหนังสือ2 วันวันละ12 ชั่วโมง2 วันนะ2 วัน มึงไปสอบมึงไม่มีทางได้แน่นอนแต่ถ้ามึงอ่าน12 ชั่วโมงเป็นเวลา2 เดือนทุกวัน มึงได้ top Thailand มึงได้ top ของห้องนะนี่กูยกตัวอย่าง เห็นไหมถ้ามึงทำอะไรโดยที่ไม่เห็นผลนะการหนังสือเป็นการที่เห็นผลยากมากๆนะถ้ามึงอ่านอดทนอ่านทำซ้ำทำทุกวันมันจะเห็นผลในอนาคตนะครับกูทำ YouTube มา3 ปีนะ2 ปีครึ่งเนี่ยไม่มีคนดูเลยนะ Subscriber ไม่ถึงพัน นะจ๊ะกูจะบอกให้อดทนทำกูอดทนทำทำทุกวันลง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  ไม่เห็นผล จนกระทั่งเริ่มมีคนดูเริ่มมีคนเห็นคุณค่าของ YouTube ของกูว่ามันทำให้พวกมึงอ่านหนังสือว่ามันทำให้พวกมึงเนี่ย มีเทคนิค IELTS ที่ดีนะครับ <coughs> อดทนทำ ในสิ่งที่มึงคิดว่ามันถูกต้องในสิ่งที่มึงชอบในสิ่งที่มึงรู้สึกว่านี่คือทางของมึงมึงอดทนทำโดยที่ไม่เห็นผลถ้ามึงอดทนได้ นั่นแหละถ้ามึงอายุ 13 ถึง 20 เป็นสิ่งที่มึงควรจะทำเพื่ออนาคตของตัวมึงเอง โอเคมาเพราะฉะนั้นถ้ามึงอายุ 13 ถึง 20 นะเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังเลย 1 มึงเลิกแคร์เพื่อนมึงมึงเลิกแคร์ว่าคนอื่นจะดูมึงยังไงเลิกคิดว่าคนอื่นจะคิดถึงมึงยังไงนะถ้ามึงจะไปผ่อนโทรศัพท์ iPhone 15 มาเพื่อมาอวดเพื่อนว่ามึงมีนะไปขอพ่อแม่มึงที่พ่อแม่มึงต้องไปผ่อนมาเนี่ยไปอวดเพื่อนเนี่ยมึงคิดใหม่ได้เลยนะจ๊ะไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้ช่วยให้เพื่อนมึงชอบมึงมากขึ้นหรอก โอเค นะครับ เลิกแคร์นะสองลองทำหลาย ๆ อย่าง ลองทำ YouTube ลองเล่นดนตรี ลองร้องเพลง ลง YouTube ลง IG ลงโซเชียลนะครับ หรือลองเล่นกีฬาก็ได้ ลองเฮียอะไร ลองอะไร ลองทำทุกอย่าง ลองทำ Excel ลองเขียนโค้ดว่ามึงชอบไหม ลองประดิษฐ์เฮียอะไร มึงลองดู ผิดไม่เป็นไร มันมีเวลาเยอะตอนเด็กๆอะนะ13ถึง20 เวลามึงไม่ได้เอาไปใช้ที่อะไรมากมายนะครับ ยิ่งโตมึงยิ่งยุ่งกูบอกเลย 3อดทนทำ อดทนทำในสิ่งที่มันไม่เห็นผล ถ้ามึงอดทนได้ น่ะนั่นแหละ มึงจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามึงอายุ 13ถึง20 3 ข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญ มึงควรจะเอากลับไปใช้และทำ ถ้ากูเริ่มตั้งแต่ตอนกูอายุ 13 กูจะเก่งกว่านี้นะครับ ถ้ามึงเริ่มวันนี้ ถ้ามึงอายุ 15 16 17 มึงเริ่มได้เลย 3 อย่างนี้ three principle ที่กูบอกพวกมึงว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ากูย้อนกลับไปได้ กูจะกลับไปทำ3อย่างนี้ให้ดีกว่านี้ โอเค โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้พอแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กับช่อง Mr.Phoops ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์นี้ดีก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ พ่อๆ แม่ๆ พวกมึงดูด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะใครอยากเรียน IELTS กับผม add ไลน์ทักมาเลยลิงก์ใน description ข้างล่างนะจ๊ะ 990 บาท เท่านั้นต่อ skill โอเค ไปเจอกันคลิปหน้า bye bye